สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ วันนี้เราจะไปซัปโปโรกันนะคะ ดูสภาพหิมะ ที่สถานีรถไฟ JR บ้านบุ๋มนะคะโฮโรมิอิ Station ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ โอมิครอนระบาดหนักเลยนะคะ ในหลายพื้นที่ก็ประกาศหยุดโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าอีกกี่วัน จะมีประกาศล็อกดาวน์ เราอาจจะไม่ได้ไปซัปโปโรอีกนานนะคะ ถ้าเกิดว่าประกาศล็อกดาวน์ คือเขาก็ไม่ได้ห้ามไปนะคะ แต่ว่าบ้านบุ๋มก็กลัวเนาะ แฟนบุ๋มกลัวค่ะ ก็เลยช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ย จะไม่ค่อยให้ไปซัปโปโรนะคะ ไม่ให้ใช้รถสาธารณะนะคะ ก็วันนี้ยังไม่ประกาศเนาะ ก็ยังพอมีโอกาสได้ไปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งที่ซัปโปโรกันนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ ช่วงที่หิมะตกหนักนะคะ บางวันรถไฟจะมาไม่ค่อยตรงเวลานะคะ เพราะว่า หิมะเยอะเกินนะคะ วันไหนที่หิมะตกเยอะๆ รถไฟจะมาไม่ค่อยตรงเวลานะคะ แต่ถ้าว่าสภาพปกติก็ปกติแล้วก็จะตรงเวลามากๆค่ะสำหรับรถไฟญี่ปุ่นนะคะ มาตรงเวลาเป๊ะค่ะ
ホロムイです。
ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันนะคะ ช่วงเที่ยงก็รถไฟก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ค่ะ ว่างๆตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟซัปโปโรแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปดู การช่วยเหลือของพนักงานสถานีรถไฟนะคะ ว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ต้องใช้รถเข็นยังไงนะคะ ตอนนี้รถไฟขบวนที่จะมีผู้พิการที่ต้องใช้รถเข็นนะคะ ใกล้จะมาถึงแล้ว บุ๋มเห็นคุณลุงนะคะ พนักงานสถานีรถไฟนะคะ เขากำลังเตรียมรถเข็นที่จะคอยให้บริการอยู่นะคะ เขาก็จะมาก่อนเวลาที่กำหนดเล็กน้อยนะคะ เพื่อมาเตรียมอุปกรณ์เพื่อรอรับผู้โดยสารที่จะมาถึงนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ คนที่จะใช้บริการแบบนี้ได้ เขาจะต้องมีการจองหรือว่าติดต่อมาก่อนล่วงหน้านะคะ เพื่อที่ว่าทางสถานีจะได้เตรียมอุปกรณ์ที่จะมารับ คนที่จะใช้รถเข็นพวกนี้นะคะ สแตนบายรอไว้เมื่อถึงเวลาจริงนะคะ เพราะว่าบางสถานีอาจจะ ไม่มี พนักงานที่สถานีนะคะ ซึ่งในจุดนี้เราจะใช้งานยังไงต้องมีการเช็คก่อนนะคะ เพราะว่าบางสถานีไม่มีพนักงานนะคะ แล้วบางสถานีก็ไม่ได้มีลิฟต์ มีแต่บันไดอย่างเดียวนะคะ ผู้พิการที่จะต้องการใช้บริการเสริมในส่วนนี้ ต้องมีการติดต่อล่วงหน้าแต่ละสถานีนะคะ ที่เราจะขึ้นหรือว่าจะลงนะคะ ตอนนี้พนักงานสถานีก็จะรอให้ผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ ออกมาให้หมดก่อน เสร็จแล้วก็จะเอาสะพานนี้นะคะ ไปวางพาดไว้กับ ประตูทางออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเข็นรถเพื่อไปรับผู้โดยสาร ด้านใน ขบวนนี้นะคะ มีผู้โดยสารที่เขามีรถเข็นที่เอามาจากบ้านแล้วนะคะ เนี่ยคันนี้นะคะที่กำลังจะออกมา อันนี้คุณลุงก็จะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ ช่วย เข็นนะคะ พร้อมกับบอกทางนะคะว่า ลิฟต์อยู่ทางโน้นให้ไปลงทางโน้นนะ เสร็จแล้วก็จะกลับไป รับคุณป้าที่อยู่ข้างในนะคะ โดยการใช้รถเข็นที่เตรียมมาไปรับคุณป้านะคะ ผู้ติดตามไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่คอยถือของ ให้อย่างเดียว พนักงานสถานีรถไฟจะเป็นคน อำนวยความสะดวกให้หมดนะคะ นี่เข็นออกมาแล้วค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ การใช้บริการของขนส่งสาธารณะเรียกได้ว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีการให้บริการที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก แม้แต่ผู้พิการก็สามารถใช้บริการของขนส่งสาธารณะได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแล้วเจอกรณีแบบนี้นะคะ ก็ช่วยหลีกทางให้เขาหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะได้ทำงานอย่างสะดวกนะคะ ไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำธุระของเราต่อแล้วกันนะคะ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็คือมาแป๊บเดียวค่ะ รีบทำธุระเสร็จแล้วก็จะกลับเลย ก่อนกลับเดี๋ยวเราจะมาแวะซื้อขนม อร่อยๆไปทานที่บ้านกันก่อนนะคะ ดูค่ะ เยอะแยะมากมาย เลือกไม่ถูกเลย เรามาแวะซื้อเค้ก ที่ห้าง เอสตากันนะคะ ดูค่ะ ทำสดๆใหม่ๆนะคะ อืม ราคาชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ เจ็ดร้อยแปดสิบเยนค่ะ ในร้านเขาก็จะมีหลายอย่างให้เลือกอยู่นะคะ ชูครีม คิมิโรรูนะคะ ก็มีพวกพุดดิ้งขายด้วยนะคะ หลังจากที่ซื้อเค้กที่ห้างเอสตาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะรีบกลับบ้านนะคะ ทำสถิติเลยค่ะวันนี้มาซัปโปโรแค่สามชั่วโมง เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดเค้กที่เราซื้อมาจากซัปโปโรกันนะคะ มันชื่อว่าสวีโตชีสเค้กนะคะ เป็นเค้กของ นี่นะคะ เป็นเค้กของ Fruit Cake Factory นะคะ ดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นชีสเค้กนะคะ เนื้อเค้กเขาจะนุ่มมากๆนะคะ ใส่ถุงมาแบบนี้นะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวผมจะตัดใส่จานนะคะ แล้วก็จะให้ดูความนุ่มของมันนะคะ ข้างล่างมันจะมีกระดาษรองอยู่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ วันนี้ผมไปซัปโปโรมาใช่ไหมคะ พอกลับถึงบ้านมาปุ๊บ แฟนก็บอกว่า วันนี้ให้ไปซัปโปโรวันสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ โอมิครอนระบาดเยอะมาก บ้านเราก็จะล็อกดาวน์กันแล้วนะคะ แผนที่วางไว้ว่าจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ ตอนนี้คือยกเลิกหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อเค้ก ผมจะให้ดูนะคะ ดูค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ก็มาเที่ยวซัปโปโรนะคะ ก็ลองไปซื้อทานกันดูนะคะ เขาทำขายอยู่ที่ตึกเอสตานะคะ ชื่อร้านว่า Fruit Cake Factory นะคะ เขาจะทำสดๆใหม่ๆนะคะ ที่ร้านที่เขาขายกันเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เวลาที่เขายกออกมาจากเตาใหม่ๆ เขาจะ มีการ ปั๊มหน้าเค้กนะคะ ประทับตาหน้าเค้กก็สนุกดีค่ะ จะมีการสั่นกระดิ่งด้วยก็ เรียกลูกค้าได้ดีเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากไว้เหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ของหมุมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เนื้อฉ่ำมากค่ะ แล้วก็
申し訳ないんですが、
นุ่มละลายในปากของจริงค่ะอันนี้
さんお選びになったのはどうしてなんですか？普通、チューブの納骨を店長の方針と並んでいくもの。
ค่ะ
人だけを見て、その点、辰野さんはとても素晴らしい女性だったっていうことです。
<laughs>